สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงมีพริกหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อทอดปลาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วมาดูกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเลย ไฟร้อนๆเลยนะคะ ไฟแรงๆเลยค่ะ ใส่ผักกระเฉดลงไปเลยค่ะ โอ้น่าอร่อยค่ะ อ่อนมากเลยค่ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ทอดฝาเขียวลงไปเลยค่ะ เออ อืม น่าอร่อยมากเลยค่ะ หอม สดดี แล้วก็อ่อนด้วยค่ะ น้องสาวภูมิพันธ์เก็บมาค่ะ ผักกระเฉด อร่อยแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ ไฟแรงๆเลยค่ะ โอ้โห ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ เลิศเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆน้ำกันนะคะพี่น้อง พอแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะจู้ โอ้โห อร่อยสุดๆเลยหอมหอมเลยค่ะพี่น้อง หอมหอมหอม หอมผักกระเฉด นี่ค่ะ กระเฉดแคบหมู ผักกระเฉดไฟแดง แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะโอ้โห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 แคบหมูชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ป๊าดเบิ่งตอนแคบหมู ก็ยัง กรอบอยู่นะคะเนี่ยยังกรอบอยู่ค่ะนี่ค่ะแคบหมูคมพันยังกรอบอยู่เลยค่ะ ใส่โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวลงไปค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะโอ้โห ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สูตรนะคะเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชา เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะพริกหั่นแฉลบพริกสดครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชามาเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะผักกระเฉดนี่ก็จะกรอบอร่อยค่ะ ผัดไฟแรงๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง แคบหมูก็ยังกรอบอยู่นะคะเพราะว่าเราใส่ในช่วงที่เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ